น้องมียาขึ้นเวทีแสดงเดี่ยวพูดอังกฤษปอ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเติ้ลตะวันจารุจินดาและคุณแม่คนสวยอย่างกระแตสาวคนจารุจินดาที่ได้มีลูกสาวน่ารักอย่างน้องมียาจารุจินดามาเป็นโซ่ทองคล้องใจซึ่งตอนแรกดูเหมือนว่าน้องมียาจะมีปัญหาเรื่องความสูงซึ่งในที่สุดก็ผ่านมรสุมมาได้โดยในปัจจุบันน้องมียาแข็งแรงเป็นปกติตามวัยและต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความน่ารักเชื่อว่าอีกไม่นานน้องมียานั้นจะต้องเดินตามรอยคุณพ่อเติ้ลเข้าวงการอย่างแน่นอนอีกทั้งทางด้านผู้จัดอย่างแอนทองประสมยังขอจองตัวน้องมียาไว้เป็นนางเอกเพราะทั้งตาหวานกลมโตอนาคตเรียกได้ว่านางเอกแน่นอนจ้า ล่าสุดทางด้านคุณย่าดวงดาวและคุณปู่พลากรก็ได้ไปให้กำลังใจหลานสาวน้องมียาขึ้นเวทีครั้งแรกโดยทางด้านคุณย่าดวงดาวนั้นก็ได้โพสต์ถึงหลานสาวเอาไว้ว่ามาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยวาดลวดลายนักบัลเล่ที่ได้ร่ำเรียนมาใช้เวทีนี้ครั้งแรกก็ที่ศูนย์วัฒนธรรมเลยมียาหลานสาวคุณย่าดาวล่าสุดทางด้านเติ้ลและกระแตก็ได้อัปเดตการเติบโตของน้องมียาเรื่องความสูงของลูกเพราะเคยไปปรึกษาหมอบอกว่าอาจจะสูงเต็มที่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนเท่านั้นเติ้ลตะวันเผยว่าตอนนี้ได้พาลูกสาวไปหาคุณหมอเอาจริงๆคุณหมอนั้นก็ได้มีการบอกว่าขึ้นอยู่กับเราเองด้วยและตัวของเด็กแต่ก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ถ้าเกิดว่าอยู่ทำแบบนี้ทำทำไมเราต้องเลิกให้ลูกกินนมตอนดึกคือเราอยากให้ลูกโตดึกแค่ไหนเราก็ให้กินส่วนเรื่องโภชนาการก็ไปหาคุณหมอสองที่แล้วเราก็คอมแพร์ว่าคุยกับหมอแต่ละท่านเป็นอย่างไรคุยกับบางท่านเรารู้สึกว่าโหดไปที่ต้องให้ลูกกินแค่ผักเท่านั้นหรือกินแป้งเท่านั้น